ยามบ่วงครับ จักสิถึกบ่ถึก โอ้ย มิดซีรีอยู่ บ่เรียนเลยตัวเนี้ย บ่ถึกครับ อื้อดีดอยู่ โอ้ยขาด บ่อยู่ บ่วงหาย บ่วงหายครับหลังหนึ่ง โอ้ยขาด บ่อยู่ครับ โอ้ย สองหลังเลยบ่อยู่ ที่ใดเนี่ย โอ้ยหลังนี้บ่โดน อืมหนูไหม หนูใหญ่นี่นี่ บ่โดน ปั๊บไปเบิ่ง บ่องไม่อีกครับ อีกสองจุด เมื่อคืนบ่ได้ออกมายามครับมันไกลบ้าน ผู้ป่วยอยู่ผู้เดียว เลยบ่ได้ออกมายามครับ โอ้ยเสียดายดิ โอ้ยย่างเลยบ่วง เป็นไทหลังนี่ บ่โดนครับ หลังนี่เป็นได นี่ก็บ่โดนครับ นี่ก็บ่ดีดโอ้ย บ่ดีดบ่ดีด หลังนี้มันกันนะ เป็นได ทางคือใหม่ใหม่อยู่คือบ่ดีด บ่ผ่านเลย อุ๊ยมัน ดีดบ่ตัวนี้ ทางข้ามก็บ่ดีดครับ เบิดแล้วครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี กดติดตามให้ผมในเด้อครับเด้อครับ ผมก็เฮ็ดใหม่ครับ ตัดต่อก็ยังบ่เป็นดอกครับ ตัดต่อจั่งใดก็บ่ฮู้ ต้องเรียน ต้องถามลุงแบงค์มึง ว่าวิธีตัดต่อตัดจั่งใดครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ